ชื่อวิชาพื้นฐานวัฒนธรรมไทย ดร.จุฑาศิริ ยอดพิเศษครับผม ขอสัมภาษณ์ นางโสภาสุจริตกุล สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนวแนวคิดที่เกี่ยวข้องวัฒนธรรมไทยหมายถึงอะไรครับ
วัฒนธรรมไทย หมายถึงสิ่งที่ดีงาม ก่อทำให้เกิด แบบแผน และความระเบียบเรียบร้อย ของคนในประเทศ
ข้อสองนะครับ วัฒนธรรมไทยทางความคิดในสังคมไทยคิดว่าอย่างไร
วัฒนธรรมไทยในประเทศไทย แต่ละภาคมีวิถีชีวิตของคนไม่เหมือนกัน การพูดแต่ก็แตกต่างกันไป
ข้อสามนะครับ วัฒนธรรมคืออะไรหมายถึงอะไรครับ
วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งดีงาม เป็นแบบแผน ที่คนรุ่นหลังควรจะอนุรักษ์เอาไว้
ข้อสี่นะครับ ประเพณีไทยมีอะไรบ้าง
ประเพณีไทย ประเพณีไทยของแต่ละภาคไม่เหมือนกัน เช่น ภาคเหนือมีการฟ้อนเล็บ มีสล้อซอซึง ภาคอีสานมีโปงลาง ภาคกลาง มีลำตัด ภาคใต้ มีอะไร มีมโนรา มีหนังตะลุง ประเพณีที่เหมือนเหมือนกันทุกปฏิบัติทั่วทุกภาค ก็คือประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีลอยกระทง และสงกรานต์ ทั่วทุกภาคส่วนใหญ่จะจะมีประเพณีนี้กัน
ครับ แล้วก็ข้อห้านะครับ วัฒนธรรมไทยภาคเหนืออะมีอะไรมีอะไรบ้างครับ
ภาคเหนือ ภาคเหนือ มีเอกลักษณ์ในการพูด แล้วก็ นับถือ ผู้มีผู้ใหญ่ เมื่อประเพณีสงกรานต์มาถึง ก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ อย่างเรื่องอาหารเป็นทานอาหารบนขันโตก เครื่องดนตรีก็มีสะล้อสอซึง อย่างที่พูดมาแล้วอ่ะ
แล้วก็ข้อหกนะครับ ข้อมูลว่าภาพรวมภาคเหนือและภาคกลาง มีชีวิตประจำวัน มีมีอะไรบ้างครับ
ภาคเหนือ ภาคเหนือมีพื้นที่เป็นภูเขา อากาศส่วนใหญ่เป็นอากาศที่เย็น ผู้คน ผู้คนมีน้ำใจใจดี ภาคกลาง เป็นที่ราบลุ่ม ชีวิตใช้ชีวิตประจำวันแบบรีบเร่ง
ข้อสุดท้ายนะครับ ประโยชน์วัฒนธรรมไทยครับ
ประโยชน์ของวัฒนธรรมไทย น่าจะเป็น เป็นประโยชน์ แบบเอกลักษณ์ แบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เป็นคนไทย ทุกคนควรภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทยที่มีความโดดเด่น แสดงถึงความเป็นคนไทยได้อย่างชัดเจน
ขอขอบพระคุณรายการว่าวัฒนธรรมไทยอิดอิดก็ได้ครับผม ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ